เทคนิคการใช้ปุ๋ยของ Join&Coin สำหรับไม้ที่เก็บใบคือไม่ได้เก็บผลนะฮะไม่ได้เอาผลของเขาอะหรือไม้ที่เก็บไม้คือไม้ประเภทพวกนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการเจริญเติบโตใช่ไหมแตกยอดใหม่เติบโตได้ไวเติบโตได้ดีผมก็จะแนะนำวิธีการใช้แบบนี้ครับว่าวิธีการใช้นะฮะอันนี้ผมเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ลงต้นเลยพอเราลงต้นเนี่ยเราขุดหลุมไว้ก่อนเลยครับขุดหลุมเตรียมหลุมไว้ครับแล้วครับว่าเราจะลงหลุมไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนบ้างเมื่อเราขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วให้ใส่ปุ๋ยเม็ด JC หกสามสาม สองกำมือต่อหนึ่งหลุมอันนี้เนี่ยควรจะใช้เป็นเบอร์แรกเลยครับเพราะว่าปุ๋ย JC หกสามสามเนี่ยมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่ค้างๆอยู่ในดินปรับความเป็นกรดให้เป็นกลางมากขึ้นคือเซตดินให้มันดีและสะอาดเหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้มากที่สุดนะครับก็ใส่ไปเลยครับสองกำมือต่อหนึ่งหลุมคลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วันปล่อยไว้เลยครับแล้วเมื่อครบแล้วก็ค่อยลงต้นต้นพันธุ์ลงไปครับก็ลงปลูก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 เลยเมื่อเราลงปลูกเรียบร้อยแล้วใส่ปุ๋ยเม็ด JC หกสามสาม อีกหนึ่งรอบครับทีนี้ใส่แค่หนึ่งกำมือพอต่อหนึ่งต้นนะใส่เอาไว้แบบนี้แล้วก็ดูแลมันยาวๆซึ่งปุ๋ยเม็ดเนี่ยจะใช้ในปริมาณตามนี้เลยครับอันนี้ผมยกตารางให้ดูเลยไม่อธิบายเพิ่มเติมนะฮะมันขึ้นอยู่กับอายุของต้นไม้ครับยิ่งอายุเยอะการใส่ปุ๋ยมันก็ต้องควรจะเพิ่มมากขึ้นแล้วแต่ว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนอายุเท่าไหร่แล้วก็บำรุงตามนี้เลยส่วนปุ๋ยน้ำครับปุ๋ยน้ำเนี่ยเราก็ฉีดพ่นไปเลยครับบำรุงต้นครับเราเน้นบำรุงต้นก่อนเป็นอันดับแรกนั่นก็คือปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง ฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อเป็นการย่นย่อระยะทางปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง นี้มันคือปุ๋ยน้ำเอาไว้บำรุงต้นโดยเฉพาะเป็นปุ๋ยเอาไว้ย่นย่อระยะทางเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เพื่อย่นย่อระยะทางเนื่องจากต้นไม้เนี่ยมันกักเก็บธาตุอาหารเอาไว้อยู่ในใต้ใบของเขาต้นไม้สามารถกินปุ๋ยได้ทางปากใบได้นะฮะก็ฉีดพ่นไปเลยครับไม่ต้องรอให้ปุ๋ยเม็ดที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นไปถึงก่อนเพราะว่าตรงนี้มันมีอุปสรรคเยอะเราก็ฉีดพ่นตรงนี้เลยให้มันโดนแบบโดนเต็มๆแล้วช่วงเวลาที่มันกำลังสังเคราะห์แสงหรือกินปุ๋ยน้ำอยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นรากก็ทำงานดูดซึมปุ๋ยเม็ดขึ้นสู่ลำต้นมันก็จะเป็นปุ๋ยก๊อกที่สองทำให้ต้นไม้เนี่ยได้กินปุ๋ยอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนอาหารเสริมนะฮะที่ควรจะใช้ควบคู่กันนั่นคือฮิวสอง ตัวฮิวสองจะช่วยส่งเสริมทำให้กินปุ๋ยเก่งขึ้นเจริญอาหารขึ้นแถมยังช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราป้องกันเคลือบไว้เลยนะฮะตัวที่สามที่ควรจะใช้ควบกันก็คือแอคมี่แอคมี่เนี่ยคือตัวกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเจ้าตัวนี้นะฮะผสมใช้เดือนละครั้งก็พอส่วนปุ๋ยน้ำส่วนฮิวเนี่ยอันนี้เนี่ยผสมฉีดพ่นได้ตลอดเลยนะครับทุกๆห้าวันครั้งก็ได้เจ็ดวันครั้งก็ได้สิบวันครั้งก็ได้สิบห้าวันครั้งก็ได้ยี่สิบวันครั้งก็ได้หรือเดือนละครั้งก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ความถี่ที่น้อยที่สุดนั่นก็คือห้าวันครั้งไม่ควรต่ำไปกว่านี้ถ้าเกิดต่ำกว่านี้เดี๋ยวใบมันจะไหม้เพราะว่าปุ๋ยเกินนะครับก็ห้าวันครั้งอันนี้คือความถี่แบบน้อยที่สุดแล้วก็ฉีดพ่นไปเรื่อยครับบำรุงแล้วแต่เพื่อนๆจะอยากจะบำรุงเขาเลยนะครับ ส่วนแอคมี่เนี่ยก็คือผสมฉีดพ่นเดือนละครั้งก็พอ ส่วนใครมีปัญหาพวกโรครากเน่าโคนเน่า อันนี้เนี่ยให้เพิ่มแอคมี่ครับ จากที่ใช้ สิบ ซีซีผสมเพื่อป้องกัน ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ส่วนแอคมี่ก็เหมือนกันครับ จากที่ใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ให้กลายมาเป็น ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ ห้า วันครั้งจนกว่าจะหาย อันนี้ถ้าเป็นโรคนะ แต่ถ้าเกิดไม่เป็นโรคคือป้องกันเฉยๆก็ฉีดพ่นอย่างที่ผมบอกไปแต่แรกนะฮะ แอคมี่ก็ผสมเดือนละครั้งก็พอ และถ้าเกิดว่ามีงบประมาณเพียงพออยู่นะครับ ก็เพิ่ม The Hero เข้าไปนะฮะ The Hero ตัวนี้เป็นตัวช่วยเพิ่มพลังระบบฮอร์โมนของต้นไม้นะครับ มันมีกรดอะมิโน มันมีเรื่องของแมกนีเซียมที่จะช่วยทำให้ใบเนี่ยมันเขียวทนเขียวนานมากขึ้นนะฮะ กรดอะมิโนเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นในการทำงานของระบบฮอร์โมนของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงและเติบโตมากขึ้น มีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้น เปรียบเสมือนเด็กนะครับที่จะต้องมี growth hormone ใช่ไหมฮะในการเจริญเติบโต ต้นไม้วัยเจริญเติบโตก็จำเป็นต้องใช้ฮอร์โมนเช่นเดียวกัน ก็จะช่วยส่งเสริมทำให้ระบบเซลล์เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น เติบโตได้เร็วมากขึ้นประมาณนี้ ส่วนพัทวันก็เหมือนกันครับ เป็นเรื่องของกรดอะมิโน ช่วยเพิ่มพลังในการกระตุ้นฮอร์โมนให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มันก็จะเติบโตได้ไวมากขึ้นและดีมากขึ้นนั่นเอง การฉีดพ่นก็ใช้ชุดนี้ยาวๆเลยครับ เนื่องจากเราจะเก็บใบจะเก็บต้นมันใช่ไหมครับ เราไม่ได้เก็บผลมัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้ชุดที่เป็น F พัท แคลเซียมโบรอน หรือพัททู อันนั้นน่ะสำหรับเอาไว้กระตุกดอกออกผลบำรุงผลนั้นไม่เกี่ยวกัน ก็ใช้สูตรนี้ยาวๆไป แต่สำหรับต้นไม้ที่จะต้องเก็บใบ แล้วต้องการให้ใบของเราเนี่ยมันไม่เกิดความขมที่เกิดจากไนโตรเจนที่มากเกินไป เราอาจจะฉีดพ่นพัททูเข้าไปก็ได้ก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยสักครั้งถึงสองครั้ง และวันที่เก็บเกี่ยวเนี่ยควรห่างจากวันที่ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำครั้งสุดท้ายประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แค่นี้ผลผลิตของเราก็จะไม่มีรสชาติขมมากเกินไปที่เกิดจากไนโตรเจนเยอะเกินไปสำหรับใครที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแบบทางโดรน เราจะคำนวณยังไงดี เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือถ้าเกิดเป็นเดอะฮีโร่เนี่ยก็คือ หนึ่ง ช้อนตวงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้เป็นกรณีที่เราฉีดพ่นแบบตัวโยกแล้วก็เดินฉีดพ่นไปเอง แต่โดรนเนี่ยมันจะมีความไวในการฉีด ฉีดละออง ละอองมันจะไม่ได้หนามากเหมือนเราฉีดพ่น ถ้าเราเดินฉีดพ่นเนี่ยเราจะมีความหนาความบางที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราจะเดินเร็วเดินช้าจริงไหมแต่ถ้าเกิดโดรนเนี่ยมันเดินอย่างคงที่ครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณปุ๋ยน้ำที่จะฉีดพ่นทางโดรน เราต้องดูก่อนครับว่า หนึ่ง รอบของโดรนฉีดพ่นได้กี่ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำในปริมาณนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าน้ำในโดรนเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ ไม่สนใจครับ มันอยู่ที่ว่าโดรนตัวนั้นเนี่ยวิ่งได้กี่ไร่ ซึ่งผมคำนวณไว้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะ ปุ๋ยน้ำฮิวแอคมี่ตัวพลัสทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ สิบ ซีซีต่อหนึ่งไร่ เดอะฮีโร่ หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ ก็ต้องไปดูว่าโดรนตัวนี้มันวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ ถ้ามันวิ่งรอบหนึ่งห้าไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างละ ห้าสิบ ซีซี ลงไปในโดรน แล้ว The Hero ห้าช้อนตวงใส่ลงไปในโดรนเขาก็จะใส่น้ำให้เต็มปริมาณโดรนนั้น เพื่อนๆอาจจะดูว่าโหยมันเข้มข้นขนาดนั้นเหรอใช่ครับมันอาจจะเข้มข้นครับเพราะโดรนมันวิ่งเร็วมันไม่วิ่งจ่อมันวิ่งแบบเป็นละอองเป็นละอองไปดังนั้นเราใช้วิธีการนี้ครับในการคำนวณย้ำอีกครั้งนะฮะปุ๋ยน้ำแอคมี่ฮิวพัดอย่างละสิบซีซีต่อหนึ่งไร่ส่วน The Hero หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งไร่โดรนตัวนั้นวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ก็ใส่ในปริมาณนั้นได้เลยไม่ต้องดูว่าน้ำในโดรนมันมีปริมาตรเท่าไหร่ใช้การตวงแบบนี้ได้เลยครับ
ส่วนปุ๋ยตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเช่น ปุ๋ยมูลค้างคาว หกสามสาม ทองล้น แปดสามห้า หรืออินทรีย์ทองล้นมันต่างกันยังไง คุณภาพไม่ต่างกันธาตุอาหารไม่ต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า option เสริมของปุ๋ยแต่ละชนิด หรือคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันอยู่ที่ว่าต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมาะที่จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมี option เสริมพิเศษก็คือมีซิลิก้านาโน มีแคลเซียมในการเคลือบทำให้มันมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดินซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน แถมยังมีเชื้อจุลินทรีย์ครับทำให้การย่อยโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นและยังมีเชื้อไตรโคโดมาเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดิน ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Join&Coin ที่ตัวใหม่เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งครับคือมูลค้างคาว หกสามสาม หกสามสาม เหมือนกันครับ ความโดดเด่นความเป็นพิเศษก็คือมีมูลค้างคาวเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งมูลค้างคาวนี้นะฮะก็มีธาตุอาหารครบอยู่แล้ว และมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากเป็นพิเศษนั่นคือกำมะถันในตัวมูลค้างคาวอยู่แล้ว แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทนร้อนได้ดีจากอิสราเอลนะฮะ ส่วนทองล้นทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ยห้าพลัง มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกที่จะช่วยทำให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานมากขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้เนี่ยคือปุ๋ยกินทนกินนาน ส่วนทองล้นอินทรีย์อันนี้คือเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีธาตุอาหารเป็นส่วนผสมจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่เป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะได้เป็นออร์แกนิกนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมีส่วนผสมของมูลสัตว์ต่างกับปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม อันนี้จะใช้กากอาหารคนในการเป็นวัตถุดิบเพื่อทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นจะมีปุ๋ย เจ ซี หกสาม อย่างเดียวที่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมันมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทอะไร ส่วนประเภทของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองยี่ห้อด้วยกันนะครับ คือ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง อันนี้เอาไว้บำรุงต้น บำรุงใบบำรุงรากกับ F Plus Calcium Boron อีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของทองล้น ทองล้นเขาก็มีปุ๋ยน้ำของเขาเหมือนกันนะครับ นั่นคือ เจ ซี Grow หนึ่ง อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะครับ กับ เจ ซี Grow ส สองอันนี้บำรุงดอกผลแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแต่ลักษณะคือเท่ากับมันคือปุ๋ยน้ำเหมือนกันเพียงแค่แตกต่างตรงที่ว่าคนละค่ายสามศูนย์หนึ่งกับ F พัทเนี่ยอันนี้เป็นค่ายของหนึ่งอินทรีดิน เจ ซี โก เนี่ยเป็นค่ายของทองล้นนะครับส่วนกรดอะมิโนฮะ plus วัน plus ทู plus วันคือกรดอะมิโนก็จะเท่ากับ Growth วัน Growth วันกับ plus วันคือกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งคือน้ำตาลทางด่วน plus ทูบำรุงดอกบำรุงผล plus ทูตัวนี้ก็จะเท่ากับ Growth ทูนะฮะ plus วัน plus ทูเป็นค่ายของ JC หกสามสามส่วน Growth วัน Growth ทูเป็นค่ายเดียวกันกับมูลค้างคาวหกสามสามคุณลักษณะความสามารถไม่แตกต่างกันนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากค่ายไหนหรือตัวไหนก็ตามนะฮะไม่มีตัวไหนเหนือกว่าตัวไหนแต่เพียงแค่ว่าตัวไหนมันจะเหมาะกับต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เท่านั้นเองบางอย่างเหมาะกับต้นไม้แบบนี้บางอย่างก็เหมาะกับต้นไม้อีกอย่างหนึ่งคือดีดีเท่ากันหมดแต่ต้นไม้นั้นๆจะเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากันมันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันของผลิตภัณฑ์แต่ละค่ายอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบหลังไมค์ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรแล้วผมแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันใช้กันได้หมดที่เราเห็นรีวิวในตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถามว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมถูกต้องมันจริงมันใช้ได้กันหมดแต่อันไหนมันจะเหมาะและคุ้มค่ามากกว่ากันเท่านั้นเองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของที่มันเหมาะสมมากที่สุดเพราะผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้วแล้วก็เห็นผลจริงๆจะได้เกิดความประทับใจมากที่สุดแล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำสินค้ากับผมนั่นเองส่วนฮิวฮิวจะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันนะฮะตัวฮิวเนี่ยมันคือไคโตซานนะครับไคโตซานเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นออร์แกนิกผลิตมาจากเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกปลาหมึกนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้นเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราได้ดีได้ดีอีกด้วยนะครับฮิวเนี่ยจะมีอยู่สี่สูตรครับก็คือฮิวหนึ่งฮิวสองฮิวสามฮิวสี่ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกเน้นเรื่องของการเติบโตไวนะครับกินปุ๋ยได้เก่งฮิวสองจะเพิ่มเติมเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเคลือบเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะเหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะครับฮิวสามอันนี้เป็นไคโตซานสำหรับสัตว์น้ำก็ทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทั้งในตัวของสัตว์น้ำแล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราและสารพิษที่อยู่ในน้ำอีกด้วยและฮิวสี่นะฮะเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์บกนะครับก็จะทำให้สัตว์ของเราเนี่ยกินอาหารเก่งขึ้นเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขาผิวเนี่ยจะทำให้สุขภาพของต้นไม้และสัตว์ดีขึ้นสีสวยขึ้นขนงามมากขึ้นกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เจริญอาหารด้วย
ก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะการใช้ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนครับครบจบในสูตรเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ